บทที่หกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภารณาสียังวิหารติอิสิปตเน มิทะมิคทาเยตัตราโคภควาปจาวิคเยภิกขุอมันเตสิตวเมภิกขเวอันตาปปาชิตาเนอะนะ เสวิธัมพายโยจะยังกเมสุกมสุขนิลิกานุโยโคหิโนกัมโมโปถุจานิโคอนาริโยอนันตาสันหิโตโยจะยัง อัตตกิลามัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโย อนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัม มมัชฌิมา มมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุญญาจัก จักขุการณีญาณการณีอุปาสามายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสสัมพุทธาจักขุการณียา นาการณีอุปาสามายะ อภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐคิโกมังโคเสยยาทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโว สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อาภิสัมพุทธาจักขุการณียานาการณีอุปาสมยาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อิทังโคปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังจาตวิชาติปิทุกขาชารปิทุกขามาราชันปิทุกขังโสกปาริตเวทุกขโทมา นัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุก โคปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนา นะละพาติตัมปิทุกขังสังขิตเนปัจจุปทานัคคทาทุกขา อิทังโขปานา ภิกขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณ หาโพโน โพโนภวิกานันทิราคสะ นันทิราคสะหคาตาตันตราตันตราภินันทินีเสยยาทิทังกมาตัณหาภาวตัณหาภิวะ ภิ วิภวตัณหา อิตังโขปานา ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวาตัณ หายาอาเสสาวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินินสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนา ภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอาริโยอัต อาทังคิโกมังโกเสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวายโยสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสสุเตสุงสุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโคปนิทังทุกขาอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญา อุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโคปนิทังทุกขะทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญา อุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโคปานิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปาหาตัมพันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญา อุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโคปนิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันเมวิเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ นิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันพันติเม ภิกขเวบุมเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุง จักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโคปนิทังทุกขานิโร นิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุมเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริย สัจจังภเวตัมพันติเมภิกขเวบุมเพอนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริย สัจจังภวิตันติเมภิกขเวบุเพอนุ อนานุสุเตสุงธัมเมสุงจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ยาวากินวันจะเมภิกขเวอิเมสุงจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัติพัง ทวาทะสาการังยาธาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวะอังภิกขเวสเทวเกโลเกสมเรเกสพรัมมะเกสันสมณพรัมมณียาปชายาเสสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัม อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุงจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทาสาการังยะถาภูทัง ยานาทันสานังสุวิสุทังอโหสิอัตาหังภิกขเวสะสเทวเกโลเกสมะเรเกสพรัมมะเกสัสสมณพรัมมณียาปชายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภินสัมพุนโธปัญญาสิง ยานันจาปานาเมทัสสนังอุทปติอาคุมภาเมวิมุตติอายามันติตะ ติมาชาตินันทิธานินุพันภโวติ อินทมะโวจะภควาอันธมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปานเวยากรานัสมิงปัญญามะเนอายสมะโตกันโยยัตสาวิราชังวิตามะลังธรรมจักขุอุทปติยังกินจิสมุทยาธัมมังสัมพันตัง นิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมมาเทวาสันทมนุสสาเวสุงอัตาเอตัมภควตาภารณาสียังอิสิปัตตเนมิคตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสามะเนนะวาพรัมมะเนนะวา เทเวนะวามะเรนะวาพรัมมุนาวาเกเนจิวาโลกัสมินติ กุมมานังเทวานังสันทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวา สันทมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสันทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสันทมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานัง สันทังสุตวายามเทวายามเทวาสันทมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสันทังสุตวาดุสิตาเทวา สันทมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสันทังสุตวานิมานารติเทวาสันทมนุสสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานัง สันทังสุตวาปะระนิมิตตวะสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระนิมิตตวะสวัตตินังเทวานังสันทังสุตมาพรัมมกายิกาเทวา สัทธมนุนสาเวสุง เอตัมภควตาภารณาสียังอิสีปาตเนมิข มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สมเนนะวาพรัมมเนนะวาเทเวนะวา มะเรนะวาพรัมมุนาวาเกเนจิวาโลกัสมินติ อิทิหเตนะคะเนนะเตนะมุมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสันโตอัมภูกันจิอายัญจตาสสะอัต หัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวที อัปปมาโนจะอุลาโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมมเอวะเทวานัง เทวานุภาวังอัตโขภะคะวาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวัตโพ โกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติอิทังอยัสมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโย เทวะ เทวะนามังอโหสีติ บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดรอบที่หนึ่งบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ บทที่สิบแปดธรรมนุสติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิตังจันตาริปุริสยุคานิอันทปุริสบุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมตาปิตวะโอระหังปะโพตัจจามหาราชาตวังมังโพสันทุโนติปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนวาตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรันตนังโอสถังอุตมังวรังหิทังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกตวาสังขรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาอุเนยังปาอุเนยังสังเคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดรอบที่สอง บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติบทที่แปดธรรมนุสติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิบาสิโกโอปะนะยิโกปัจจาตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุงคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสันทาสังโฆนังอุปสันติสีนิหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัจจะมหาราชาตวังมังโพสันทุนิโนทิปังกเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสสมิงกินเนวา ทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริปาริลาหุปสมัน อุปาสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกตวาสังกรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาอุเนยังปาอุเนยังสังเคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดรอบที่สามบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโออากาหิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิตังจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยันมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสีเนหังมตาปิตวาโอระหังปาโพตัจจะมหาราชาตวังมังโพสันทุ โนติปังกเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวะทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจทานังสัพเพชนาภหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาอุเนยังปาอุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตบทที่สิบสองจินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยวิ วิวิสุงนราสภาทนังกราทโยพุทธาอัฏฐาวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตตเก มัตตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโร หะตะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราอุรากัสโปจะมหานาโมอุปสุงวมโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิมุงกโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตตะ จิตตวาทโกโสไมหังวัฒเน นิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลีมโรจะอุปลีนันทสีวลีเถราปัจจาอิเมชตานาลเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเจนะอังคะมังเคสุสันติตา ราตนังปุระโตอาสิทังคิเนเมตตาสุตกังทชะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลีมาละกัง ขันตโมระปาลิตัญจะอาลาอาลานาริยะสุตกังอากาเสชทานังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสัญยุตตาสัตตปะกระลังกตาวตาปิตาสิสัญชตาภายรัชตุปัตตวา อาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธบัญจเร ชินะบัญจระมัจจันหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปเลนตุมังสพเพเตปหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรักโคนิรานุภาเวนะชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาปาลิโตจารมิชินะปัญจเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหาการพาหุงสางันสามามินินมิตาสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตโคราชเสนมานังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรขมะพิยุติตาสัมปาริตังโครัมปนาละวะกมะขมะทันทายักขันขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจักขมะสวานิวะสุทารุนันตังเม เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตาขัดขมะติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลีมาละวันตัง อิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานากัตถมุตตรังอิวาคัมภีนิยาจินจายะทุทวะจนังชนากายมัจเจสันเตนะ โสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจากวัฏเกตุงวาทาปิโรปิตามนัง อธิอัตตภูตังปัญญาปฏิปะชลีโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเทนะเทระพุชเคนะธรรมปยันโต อินทูปะเทสาวิวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหทิทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะอันทังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิภากาพิธานัง ยานาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคถายโยวจโนทินาทิเนสารเตมทันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัตถวานิโมขังสุขังหาติกเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปนินางปูเรตวาปารมีสัมภปันโตสัมโพธิมุตตานัง เอเตนะสัจจาวัชเชนะโหตุเตสะยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปตวิโปกะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอคัมปโตปโมตติสุนักกตังสุมังคลังสุภาพาทังสุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิกทังพรหมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันทันเตปทักขิเน ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภาวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุถีภาวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภาวันตุเตบทที่สิบสี่ปัตติทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีตุปะคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตธรรมทานเนนะภวะภวันเตภูชิตาโสติสุโสทิงกโรนเตทาวิหารามันทะเล เทราจมัญชานาวกาจะภิกขโวสารมิกาธานาปฏิอุปาสสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัพพนาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปาปาติกานิ นิยานินิกังธรรมวรังปฏิเจเต สัพเพปิทุขสากโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะบุคลาสังโฆโหตุสมโควาวะอัตถายะจะหิตายะจะจะอัมเหรักขันตุสัมธัมโมสัมเพปิธรรมาจาริโนพุทธิงสัมปบุญเนยยามะธัมเมอริยัมปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัมเปปิปริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวนชันโตกะเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวยาสัตตานังสมินติงเนตุเมทานิงเมตาปิตาจะอัตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกะปุตตะกะ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชโน pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่สิบห้าเทวดาอุโย ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโอนตุสัมเปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัมปตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมปสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสันทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภีรตา โอนตุขันจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปลันปัตตาปัจเจกะยัง ปัจเจกะนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสบทที่สิบหกสุมัง สุมังคลาคาถาโอตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและมนต์คาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิด มีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ขอบคุณครับ